ไข่ลวกเจ็ดนาทีครับเพื่อนๆ ซอสพริกไทยตามชอบเลยนะ โอเค เดี๋ยวไปทำกัน ไข่ลวกสูตรเจ็ดนาทีนะครับ วันนี้เจ้าของสูตรมาเองเลย ทำให้กินตั้งแต่เช้าเลยนะ ดร.แบงค์มาทำให้กินเองเลยวันนี้ น้ำเดือดนะครับ น้ำเดือดแล้วก็เราก็เอาไข่ใส่ แล้วก็ปิดฝา แล้วก็ ปิดไฟนะ นี่นะครับ เจ็ดนาที อ่า ปิดไฟ ปิดฝา แล้วก็จับเวลาเจ็ดนาที แล้วก็เปิด แล้วก็ตอกทานได้เลยนะ แต่ต้องใช้ไข่อุณหภูมิห้องนะ เดี๋ยวมารอดูกันนะครับว่าจะออกมาเป็นยังไงนะ ระหว่างรอไข่เจ็ดนาทีก็ต้มกาแฟที่พี่ก้าวหอมๆรอด้วยเลยนะ เดี๋ยวมากินคู่กันกับไข่ลวกนะครับ โอเค กาแฟออกมาแล้วนะ เดี๋ยวจะได้ช็อตกาแฟสองช็อตจากโมคาพอตสามคัพนะครับ กาแฟหอมมากๆเลยนะ ทิปิก้าจากบัวละเว่นนะครับ เช้านี้ที่บ้านสวนลุงติ่งพัทลุง โอเค เดี๋ยวดูไข่ อ่านะ ดีแล้วนะครับ อ่ะ เปิดฝา เดี๋ยวตักออกมา ก็ได้เคาะใส่แก้วกินได้เลยนะ ไข่ลวกเจ็ดนาทีสูตรดร.แบงค์ โอ้โห น้ำเยิ้มเลย แข็งไปไหม แข็งไปไหม ช้อน โอเค
ยางมะตูม
เออ ได้เยอะ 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 เรียบร้อยหนึ่งฟอง
ได้เนี่ยมันถือว่าได้เลยนะ
อ่า
ไม่ไม่เละ
อืม
ไม่เป็นไร
พริกไทยซอสนะ โอเค ใส่ซอสนะ ตามชอบเลยนะ เค็มยังไงก็แล้วแต่ อืม พริกไทยนิดนึง โอเค เรียบร้อย มัมมัม โอเคครับ enjoy eating ครับเพื่อนๆ ไข่ลวกเจ็ดนาที ใส่ซอสแล้วก็คนๆนะ